นายกรัฐมนตรีเศรษฐาพาคณะนั่งรถไฟไปหนองคายถกรถไฟรางคู่เฟส 2 มุ่งพัฒนาจุดขนส่งสินค้าไปเพื่อนบ้านจุดเดียวจบ คนหนองคายแห่รับมอบดอกไม้ผูกผ้าขาวมา หวังชาวนาได้เป็นเศรษฐี วันที่ 9 กันยายน 2566 เมื่อเวลา 9:50 น.ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังพร้อมด้วยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนายชัยยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายเกรียงกันตินันรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะเดินทางต่อมายังสถานีรถไฟอุดรธานีเพื่อขึ้นรถไฟดีเซลรางนั่งปรับอากาศชั้น 2 ขบวนพิเศษโบกี้ที่ 2516 เดินทางไปยังจังหวัดหนองคาย โดยระหว่างนั่งรถไฟนายเศรษฐาได้พูดคุยกับนายณรงค์ศักดิ์พุทธพรมงคลประธานหอการค้าไทยจีน นายวรายุทธตรีวัฒนสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี และนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยถึงเส้นทางรถไฟรางคู่ ซึ่งขณะนี้ระยะหนึ่งที่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2558 เสร็จถึงแค่ขอนแก่นส่วนระยะที่ 2 จะมีการเชื่อมต่อจากจังหวัดขอนแก่นมายังจังหวัดหนองคาย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจและการขนส่งให้สามารถเชื่อมต่อจากไทยไปลาวและจีนได้ ซึ่งทางหอการค้าไทยจีนและสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานี ต้องการให้รัฐบาลเร่งรัดการก่อสร้างรถไฟรางคู่ให้เสร็จก่อนปี 2569 ที่อุดรธานี จะเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมพืชสวนโลก ซึ่งจะช่วยเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจทั้งเรื่องการค้าและการท่องเที่ยว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขบวนรถไฟของนายกรัฐมนตรีได้จอดที่สถานีรถไฟนาทาจังหวัดหนองคาย ซึ่งเป็นจุดที่จะก่อสร้างศูนย์กระจายสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน โดยนายกรัฐมนตรีได้ขอรายละเอียดการพัฒนาพื้นที่นาทาซึ่งมีแนวคิดต้องการให้เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าแบบ One Stop Service ที่มีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนถ่ายสินค้าจุดเดียวอาทิศุลกากร ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและองค์การอาหารและยาซึ่งปลัดกระทรวงคมนาคมได้ชี้แจงว่าการดำเนินการที่ผ่านมาแผนจะเป็นลักษณะเดียวกันกับที่นายกรัฐมนตรีต้องการ ซึ่งจะต้องมีการประสานกับจุดเปลี่ยนถ่ายสินค้าประเทศเพื่อนบ้าน โดยพื้นที่ก่อสร้างต้องเวนคืนที่ของการรถไฟโดยรอบ 493 ไร่ใช้เงินลงทุน 5,400 ล้านบาท ซึ่งจะใช้แนวทางให้เอกชนร่วมลงทุนพร้อมกันนี้ยังรายงานต่อนายกรัฐมนตรีว่าการขนถ่ายสินค้าระหว่างไทยกับลาวยังมีความล่าช้าเนื่องจากเส้นทางรถไฟจุดสะพานมิตรภาพไทยลาวรับน้ำหนักได้น้อยจึงมีแผนที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการรับน้ำหนักเพื่อทำให้การขนถ่ายสินค้าคล่องตัวและรวดเร็วมากขึ้น ต่อมาเวลา 10:50 น.ขบวนรถไฟมาถึงสถานีรถไฟหนองคาย มีประชาชนจำนวนมากรอต้อนรับอยู่ โดยได้มอบดอกกุหลาบผูกผ้าขาวม้าและขอถ่ายรูปกับนายกรัฐมนตรีด้วยความคึกคักพร้อมตะโกนด้วยว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาชาวนาจะเป็นเศรษฐี นอกจากนี้ยังมีสภาเกษตรกรจังหวัดหนองคายได้ยื่นหนังสือร้องเรียนกับนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้แก้ไขปัญหาสิทธิทำกินและปัญหาแหล่งน้ำ